เฮ้ย พี่สองคนอย่างกันเนี่ย
ไอ้
คลิปนี่
ทาโร่มันส่งคลิปมาฮื้อ
คลิปหยัง
เอ๊ะ อันนี้แก ที่ปีแล้วน่ะ ที่ปีแล้วที่พี่อยู่ญี่ปุ่นน่ะ ที่ว่าพี่ปลูกพริกน่ะ แล้วก็ไปปะใส่เห็ดน่ะ แล้วก็ถ่ายลงช่องเฮาเนี่ย พี่นานได้รู้หรือยังปีแล้วน่ะ
ดูแล้วแก
เห็ดที่มัน ใหญ่ๆเนี่ย
อันนั้น
เห็ดที่ต้นหน่อย
ที่ มันก่อใหญ่ๆที่
หน่อยนะแก
อุ้มขึ้นมาเนี่ย จากคลิปที่แล้วเห็ดอันนี้ ครับที่ผมได้ ถ่ายลงไปด้วยความเจอด้วยความบังเอิญเนี่ย ลงไปแล้ว มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันจัดหนัก เพิ่นบอกว่าเห็ดตีนแฮด เห็ดพี่น้องหลาย ถ้ากินแล้ว พี่น้องมาเต็มบ้านเพิ่นว่า อันเนี้ยคนเนี้ยนะจำแน่ไว้คนเนี้ย ช่องขี้โม้เมืองเหนือเนี่ย เบิ่มขี้โม้เมืองเหนือเนี่ยเป็นคนถ่ายแล้วก็เอาลงปีที่แล้วแล้วก็ลงไปเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเลย เปิ้นว่าเห็ดตีนแฮด นะแต่เห็ดนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะครับทุกคน
แล้วคนญี่ปุ่นมาห้องเห็นเนี่ย
คนญี่ปุ่นเปิ้นฮ้องว่าเห็ดชิเมจิถ้าภาษาอังกฤษนี่เปิ้นฮ้องว่า ไอ้อย่างก็ ชิเมจิ mushroom มันว่า มันอยู่ในตระกูลเห็ดชิเมจิ ตอนนั้นเนี่ยผมปลูกพริกแล้วก็ฝนมันตกพายุเข้าหนึ่งอาทิตย์ผมมาได้เข้าไปข้างหลังเลยผมเมาเนี่ยกันพอน้ำฝนยั้ง ผมเข้าไปเก็บพริกผมไปสะดุ้งปวดหัวอย่างผมก็เนื้อแมงอย่างไม่รู้อันนั้นนะคลิปนั้นแหละ ที่เคยเป็นหลายล้านวิวในช่อง YouTube ของเขาเนี่ย แล้วก็ผมเอาไปลงในแอปดำตัวทุกคนจะบอกให้ลงในแอปดำมีคนดูดเอาไปลงครับผม ดูดเอาไปลงแล้วก็บ่ฮื้อเครดิตของเฮาเลย
ลักของกันไปแน่ชื่อเนี่ย
เอาลักเอาไปอะบ่ได้สักอย่างเอาไปสร้างรายได้ในแอปฟ้า
มา
แล้วเฮาก็ไปคอมเมนต์ถามว่าเฮ้ยเครดิตผมน้อยบ่นะดักปิ้ง
ใจบ่ได้นะแบบนั้นเนาะ
แล้วประเดี๋ยวเนี้ยแล้ววันเนี้ยเฮาจะพาทุกคนไปดู อันคลิปที่ทาโร่ส่งมาผมบอกว่าลองไปดูเห็ดที่ปีแล้วกำ
ที่ปลูกว่าน่ะ
ประเดี๋ยวนี้เฮาพาผู้ชมไปดูเลยบอก
เออปลาไปหาทาโร่เลยอ่ะน่ะเนาะ
ไปอันเอาไปดูไป
สวัสดีครับผม มื้อนี้ทาโร่ขี้โม้เมืองเหนือทีมงานขี้โม้เมืองเหนือ อยู่ญี่ปุ่นยังเหลือคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้กลับมีแต่พี่เบิ่มเพิ่นกลับไปก่อนนะครับ อันนี้ ถ่ายไปเบิ่งนะพุ่นดู แต่ก่อนเพิ่นไอ้ปลูกพริกเนาะเพิ่นปลูกพริกนี่ป่าพริกมึงนี่เป็นป่าพริกเบิดเลย ตรงนี้เป็นป่าพริกแล้วมันมีเห็ดอันนึงที่มันขึ้นมา ดอกกอใหญ่ๆ ปีนี้มันเกิดอีกแล้วป้าบอกว่า แลนเฝ้าแลนมาบอกว่ามันขึ้นอีกแล้ว ขึ้นหลายคักเก่าใหญ่คักเก่ามันสิใหญ่ส่ำใดหลายส่ำใดไปเบิ่งกันครับมาย่างนำตามมาตามมา เข้ามา เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นป่าพริกเบิดเลยนี่ครับมาย่างมา มาเบิ่งเห็น มา เบิ่งนี่ถ่ายไปดูถ่ายไปดูถ่ายไปดูหน่อย เบิ่งเห็ดเปล่า ถ่ายไปเลย ปาดเห็ด อีพ่ออีแม่เห็ดโคตรพ่อโคตรแม่เห็ด เบิ่งให้ผมมันยืนตรงนี้ดู ปาดขึ้นมาไม่หน่อยๆเลย ปีที่แล้วมันเกิดอยู่เมืองนี้เนาะครับ นี่ปีที่แล้ว อันเก่ามันเกิดอยู่เมืองนี้ เกิดอยู่ตรงนี้ ปีที่แล้ว ปีนี้มันเกิดพุ่นอ่ะบัดนี้เบิ่งเบิ่งเลยขึ้นทั้งพุ่นไปอีก เบิ่งบัดนี้เบิ่งเห็ดกับคนมัน ใหญ่คักอีหลี สุดยอดเลย ใหญ่คัก ไปบัดนี้ ใหญ่คักบ่เบิ่งดูพุ่น พุ่น พุ่น ว้าวอีพ่ออีแม่เห็ด อีพ่ออีแม่เห็ด เบิ่ง ใหญ่ อลังการขนาด ป๊าดอันน้อยๆมันยังบ่ได้ขึ้นกระเต็มเลยครับ เบิ่งพุ่นอ่ะ ช่อน้อยๆพุ่นอ่ะเงาน้อยๆเงาน้อยๆนี่ก็มีครับพุ่นอ่ะ กำลังขึ้นพุ่นอ่ะ ป๊าดคักแน่คักแน่คักคักคัก ครับมาสิมาเก็บบาดนี้เก็บไปแกงสิเอาจังใดก่อนเนาะบาดนี้ ปื้อ สิเอาไปจังใดก่อนล่ะบัดนี้พี่แดงมีดก็บ่ได้เอามา โอ้สิบ่ได้กลับไปหามีดก่อนบ่ ห่วยเบิดเงาดิบ่ดีบ่
เหมา มีดปะ ยังมาแสะปะ
เดี๋ยวไปหาน้ำมาแซ่ก่อน
พอไหมนะ
มาเก็บไปแกง ปาดเอาดอกอ่อนๆไปแกง พี่น้อง พี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลาย ได้แล้วนะ ขานปิ่งหวานหวานเด้อพี่น้อง ที่มาท้ายมองมันมองผมงัดพี่ดู อย่าเพิ่งใกล้ๆมาท้าย หัวมัน <laughs> ดอกใหญ่ครับ อันมันแก่แล้วเอาไว้ทำเชือก ครับผม มาถึงบ้าน สิลองเอาเห็ดย่างให้หมู่เจ้าเบิงสิรีวิวให้หมู่เจ้ากินให้หมู่เจ้าเบิง มาสิย่าง มานี้ เตะนี่ ย่างเตานี่เลย นี่ ย่างในเตานี่เลย อ๋อ มื้อนี้คนญี่ปุ่นเขาเจ้าก็กินนะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายผมก็ลืมถ่ายมาให้เบิ่ง ย่างแบบนี้เลย พี่อันซุ้มนี่แกงแล้วพี่เรียบร้อยพี่แกงเห็ดพูด บู๊แกงเห็ดใส่ปลาพร้อมพูด เห็ดอันเดียวกันนี่แหละครับเห็ดที่ว่า ถ่ายลงให้เบิ่ง ย่างใส่เกลือเนาะ มา เปิดเตาแก๊สตุ๊บ โอเค ว้าว ย่างแล้วเหลือน้อยนึงพี่น้อง ย่างแล้วเหลือน้อยนึง น้ำมันไหลเนาะ เดี๋ยวย่างอีกรอบ หดเหลือนิดนึง มาครับ โอ้ย ย่างหมึกย่างหอม เฮ้ย แคบ แคบ สุกแล้ว มา หั่นเครื่องก่อน หั่นเครื่องก่อน มันสิยาวโพด เดี๋ยวสิกินสู่เบิ่ง หอมอีหลี หอมคักหอมแน่ หอมคักหอมแน่อีหลี มา มา ตัดไป เจาะๆ เจาะๆ มาเอาโซจูใส่บาด ราดซอส นะ กินแบบคนญี่ปุ่น เพิ่นพากิน มื้อนี้เพิ่นก็กิน หวาน หอม มาถ่ายจ่อ จ่อๆ ปากเลยบาด
เอาเห็ดปวก
เห็นกันหรือยังครับทุกคน อันนั้นคือปีที่แล้วเนี่ย คนดูน่ะดูแต่คลิปเนาะ แล้วก็บ่ได้ดูในคลิปยาวของเฮาเนาะ คือในคลิปยาวของเฮาเนี่ย ผมแบ่งตรงเห็ดตรงเนี้ย ผมจะเอาไปทดลอง ผมแบ่งตัด ตัด ตัด แล้วผมก็ไปไล่โคๆๆๆ ถม แล้วปีที่แล้วเนี่ยมันหนาว มันบ่ตันได้ขึ้นทุกคน แล้วแต่ว่าจะไปตัดไปอย่างเสี้ยงหมด บ่ได้ตัดเสี้ยงหมดนะทุกคน คือเหลือไว้ทั้งกอกอใหญ่ๆ เลย เฮาตัดก้าตังบนไป แล้วผลที่ออกมาเป็นอย่างไรทุกคน <laughs> มันออกนักขนาดเลย แล้วก็มันมีคอมเมนต์แหมนะพี่หนานว่า
ฮะ
อันแจกเจื๊อก่อไอ้ลูก
โอ้
ใค่ได้เจื๊อ
ก็ยังบ่พกมาตวยอันน่ะ
จัดใค่เอามา กั๋วขึ้นเครื่องบินบ่ได้
โอ้ ก็เอาฝากติดปีกมากะ
โอ้โห เครื่องบินก็จะอ่อน เห็ดก็จะออกเต็มปีกเครื่องบินฮะกะพี่หนาน
อ่ะมา
อันเนี้ยคือสาเหตุที่ว่าเอาปิ๊กมาได้ครับทุกคนผมเข้าปิ๊กขนาดเลย แล้วก็เวลาเขาขึ้นเครื่องเนี่ย ตม.พวกก็จะตรวจพวกก็จะเอ็กซเรย์ถ้าเกิดเป็นของโซถ้าเกิดของเฮาผ่านผมก็ปิ๊กมาได้เนี่ย ก็เลย เป็นสาเหตุที่เอามาหื้อมาได้ทุกคน นะทั้งที่ใจเขาอยากจะเอามาแจกทุกคนขนาดเลยเอามาปลูกแล้วก็เอาไว้เป็นอาชีพขายเนี่ย
เขา
เป็นสาเหตุนี้
ถ้ามาได้เนาะ
แล้วก็ประเดี๋ยวนี้ก็ คลิปนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนเนาะแล้วก็ ฝากอาทาโร่ คนหน้ามนคนนครสวรรค์ <laughs> ที่ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับแล้วก็เฮือพี่หนานฝาก ท่านผู้ชม
ครับจะได้ก็ฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของเราตัวนะครับเนอะ
ครับ
ฝากช่วยกันกดไลค์กด
กดไลค์
แชร์
กดนะแชร์
กดแชร์ กด subscribe หรือว่า
ชับไพ
ติดตามอีเนาะ
กดชับไพติดตาม
ครับแล้วก็กดทั้งหมดด้วยเนอะติดตามทั้งหมดอย่า
กระดิ่งเป็นทั้งหมด
กระดิ่งทั้งหมดแล้วก็คอมเมนต์มาอู้กันตัวนะครับ
แม่นว่าพอร์ตมาจากจังหวัดใด
นะครับ ไหนบ้านไหนจองก็เข้ามา คอมเมนต์มาอู้มาตักมาได้แนะนำกันตัวนะครับเนอะ
จังหวัดนั้นเปิ้นฮ้องเฮ็ดนี้ว่าใดเนาะ
ครับนี่อ่านนะแกเนาะ
เนาะ
เอา
เขาจะได้หูเป็นแลกเปลี่ยนความรู้เนาะ
น่ะ แต่ละบ้านแต่ละจองเหมือนกันเนาะ
สำหรับคลิปนี้เขาก็ ไปแล้วบ่
ครับผม
เดี๋ยวจะปิกไปหยอกอันนั้นอย่าง
อะไรอย่าง
อันน่ะกะที่เฮาเนี่ยน่ะกะ
อ๋อลาบ ครับผมอันคลิปนี้พี่นานเขาก็จบไว้ที่ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ